บ่เห็นหูกบพี่น้องเอ้ย เนี่ยขุดแมงจีโป่งละ ได้อยู่สองตัวเด้อพี่น้องเด้อ ไปหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เอา สิบกว่าตัวเนาะ หาขุดเลาะขุดอีกพี่น้องเอ้ย คือลักษณะของควายแมงจีโป่งเลยพี่น้องเด้อ เป็นกองจุนพูนเนาะ กองขี้ควายแล้ว พี่น้องไปนี่ละ เป็นหูไปแต่ยังไม่ทันออกเลยพี่น้องเด้อ เห็นลายหู ลมแห้งๆพี่น้องมือนี่ ว่า แห้งๆมาเห็ดบ่าวเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวปล่อยคือปีกายพี่น้องปีกายก็น่าเห็น ก็จะเฮ็ดอยู่ปีนี้กะ ฟังก่อนก่อน บางเทื่อมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ สิจักสองสองลำ บ่าว หล่อเด้อพี่น้องเด้อกระหน้าขุดมาเลย มาได้ สิบโต ประมาณสามโตเด้อพี่น้องเนาะแกงใส่หน่อไม้เด้อตอนแรงเด้อพี่น้อง คือของตลาดพี่น้องเอ้ย กล้วยมือนางพี่น้องเอ้ย กล้วยมือนางพี่น้องเอ้ยงามเนาะ หน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ อ้าต้องหาหน่อไม้ไปดึก แกงขี้หล่อพี่น้อง
ที่ดอกเบิดแล้วเจ้าลงมาค่ำโพด
เนาะ บ่จีหล่อข่อยขุดไว้แล้ว
เออ
มาหาซื้อหน่อไม้
เออ สั่งไปผูกเนาะ ตื่นมาก็ได้
เออ แถมผักกระแยงเด้อพี่น้องเด้อ โอเค โอ้ยพี่น้องเอ้ยลมขนาดพี่น้องเอ้ย หนาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ เมียข่อยเฮ็ดหยังเด้เมียข่อย
จักหน่อไม้ให้ผัวแกงจ้า
สบายดีพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง
เมียข่อยจัง
คนน้อยเฮากะน้องนัดเอาให้ก็เลยได้มานั่งจักหน่อไม้ให้ผัว
เออ อืม กูเด้อพี่น้องโจขี้เหงื่อ
กะหน้าเพิ่นสิ แกงหน่อไม้กิน
เจ้าก็กินน้ำข่อยเหรอบ่ได้เนาะ
บ่ได้บ่กินได้
ข่อยใส่ปลาแดกได้หมักเผ็ดพร้อม
พอบ่กิน เจ้าใช้ข้าวเบื่อพร้อมฮะ
อืม
เอามาแล้วบ่ข้าวเบื่อ
ยัง <laughs> ยัง ยังกระเบื้องกันพี่น้องไปถามน้ำแม่เท่าหน่อยก่อน
อ๋อน้ำชาอ้นพุ่น
ไปสั่งซื้อบ่
โทรเอาน้ำชาอ้นนั่น เจ้ากดบอกมาตอนเขาบอกดังๆกิน
กดละ
กด
กดเลยเด้อ
แก่เลย
โอเค แค่นี้เลย
เจ้าแกงเจ้ากระแกงใส่เอาหมูใส่น้ำใส่แกะใส่น้อยนึง
หมูมีไหมกู
นี่ แช่ไว้โลด
หมูใส่ หมูใส่ไว้เนาะ บ้านนี้จักกะไกลแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจักแล้วแล้วเฮาสิไป ทำการต้มเลยพี่น้อง เจ้าว่ายามนี้มันบ่คมบ่ละไหม
ฮะ มันก็คุ้มเบิดแล้วยามใดก็ได้
บ่ ต้มจัก
ต้มสองน้ำ
น้ำหนึ่งก่อนเนาะ สองน้ำบ่
อืม
อันนี้เขาว่าไม่บงเนาะ
มีแต่บอกมันเฮ้ยเอ้ย
โอ้ยามมันเบิดแล้วเด้อ นอกจากไม้เลี้ยงน้อง
มีแต่บอกมัน
แซ่บแล้วก็แบบนี้ก็
แซ่บบ่ แซ่บก็แกงแล้วค่อยกินไก่เลยเด้ค่อยกินปิ้งไก่
แล้วแล้วบ่อิ่มบ่แล้ว
อิ่มแล้ว เจ้าเห็ดกินเจ้าเองโลด อิ่มแล้ว เท่ากับเมียแล้วพี่น้อง กาน้าเท่ากับเมียแล้ว
เอาแล้วพี่น้อง เมียเมียยังสาวพี่น้องเอ้ย
เว้ยคอยชิหนุ่มแล้วบัดนี้ ลูกคอยก็ออกจากท้องแล้ว คอยก็สิเฮ็ดผู้สาวแล้วบัดนี้ <laughs>
ไม่ใช่สาว
เนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดผู้เฒ่าเฮ็ดผู้สาวแล้วบัดนี้ เดี๋ยวอีกจักเดือนสองเดือนขอยก็เฮ็ดผู้สาวขึ้นอีก <laughs> เอาไปต้มเรียบร้อย
โอเคไปต้มแล้วพี่น้อง
<laughs> แกะได้จ้ะ
ลงหม้อเลยพี่น้องเอ้ย เอาพี่ ใส่หมูใส่กระดูกนะพี่น้อง ว้าว ซี่พี่น้องต่อไปก็ให้แม่ลูกอ่อนเพิ่นใส่ขี้จิหล่อให้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยไปขุดก็ได้หน่อยเดียวนึงพี่น้องเลย
เดี๋ยวหมื่นเลยโอ้
คอยอยากไปขุดได้ยัง
ฮะ โอ้ขาลูกน้อยได้ดอก
เจ้าได้เอา
จะขุดได้บ่ขอยสิเบิ่ง
ได้ พอขุดได้แล้ว
บีบนมใส่เต้าไว้ ใส่ขวดไว้ อันนี้ก็เอาเนี่ยลงเด้อพี่น้องเด้อกระเบือ ใส่ ใส่จากเล็กหน่อยเนาะ หมกเพชรพี่น้องเลย ตำเด้อ เทน้ำยานางลงไปพี่น้องเลยเดี๋ยววิธีแกงของกาน้า โอเคพี่น้อง ลงไป โอเค เดี๋ยวผักนะ ลำเลยพี่น้อง อันนี้เอาเย็นออกไปเลยพี่น้อง เย็นน้ำ หน่อไม้ลงใส่เลย พร้อมเข่าเบื่อ โอเคพี่น้อง เอาผดผักเลยพี่น้อง เอา ซีนหมูลงไปเลยพี่น้อง ใส่ซีนหมูเลยพี่น้อง ด้วยแมงจีโป่งพี่น้องเอ้ย กินหรอ ไปเลย ต่อด้วยฟักเด้อพี่น้องเด้อ ปรุงทีหลังเด้อ เครื่องแกงนะเขาเอิ้นเครื่องแกงกันนะไปซื้อมาหาพันบาท อัดผาไว้ ลืมอย่างหนึ่งไปพี่น้องลูกโดดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลูกโดด
เอ๊ะเพลอปะคะ
ฮะแกงหน่อไม้
อ๋อ
คนเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันเนาะน้องน้อย
<laughs> ก็ทำบุญก็ยังมีฮู้ได้ว่าเอ๊ะเพลอกินฝากสังครอบครัวสาวผู้ไทยในเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้มีค่อยจะได้ลงคลิปดอกไปโรงเรียน
เดี๋ยวเห็นเนาะ
แม่
ป้าเต็มเลยพี่น้อง
มาหาน้องเมฆนี่สองมื้อเราไม่ได้มา
เออเป็นไงน้องอย่างเงี้ย
สองสามมื้อเลย ได้ยินเขาว่าน้องเมฆเป็นไข้ว่ะอีเมฆบอกเมื่อคืนนี้
มื้อนั้นโตฮ้อน
ฮะ
มื้อนั้นโตฮ้อนวะ
เออ นี่ยังเต็กนี่อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้ววะนะเอ้ย
เออ แม่นละ
ขนาดควายใหญ่แล้วก็ยังหนาว
แม่นละ ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ น้องน้อยมากินกระบอกอาบอาบ โอเคใส่ปลาแดก มีพี่น้องมาเยี่ยมน้องเมฆอยู่พี่น้อง โอเคพี่น้อง ผงนัวลงไปเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย ลืม <laughs> เป็นเกลือพี่น้อง ลืมพี่น้องเอ้ย ว้าย เม็ดคือคือกัน
เฮ็ดหยังกันนะ
เห็ดแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ เด้อพี่น้องผงนัว ถ่ายกินแกงหน่อไม้นำกันก่อนเด้อ
อ่ะ
ถึงไหม <laughs> เอ่อ
เป็นทบว
อืม ใส่จิหล่อ
แคบอยู่บ่ครอบครัวนี่เนาะ
<laughs> ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วบ่ได้ อัดไว้พี่น้องมันพอ ลุงวงเพิ่นก็มาเยี่ยมพี่น้อง
โอ
เยี่ยมร้าน้เมฆเนาะ คนเบิ่งพี่น้อง โอ้เริ่มได้ที่เลยพี่น้องเอ้ย อืม เรียบร้อยเลยพี่น้องมัน เฮ้ยเริ่มขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ปึ๊บผักขะแยงลงไปเลย โอเคพี่น้อง โอ้เอาลงถาดเลยพี่น้องเด้อ
ป๊าดโต หลายคนกินเนาะแต่ละเป็นตาแซ่บคัก
มีจี้หล่อเพราะไปขุดเว้นเนี่ยบ่ได้หลายเนาะ
<laughs> ใส่ก็หลายอย่าง มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันบัดนี้
บอดีเต็มเลยโอเค เด้อพี่น้องเด้อ
ไปยังวะ
จัดสากพี่น้องเลย อ่ะ เพิ่นกับปิ้งไก่สาวแป้งเพิ่นก็มากินข้าวนำพี่น้องเพิ่นก็มีปิ้งไก่มามื้อนี้แล้วก็
มีไก่เสาตู้ได้นี่
เนาะเออเอามากินนำกันเลยจ้ะ
วันนี้กินเลย
เออ
ฝากท้องฝากใจกับเบาหน้าได้มื้อนี้
เอาเป็นยังกินซุ่มแซวพี่น้องคนเดียวก็บ่ไหวดอกพี่น้องขาดบางไงนะ <laughs> แกงหน่อไม้นะโอเคพี่น้องมา
กินน้ำนี่
อ่ะลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย ฝากซ่อง น้องตู่พง
น้องตู่เลยเด้อน้องตู่พะวง
น้องตู่พงเด้อพี่น้องเด้อ
น้องตู่พะวงเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้า